สวัสดีครับ วินัย ไตรนทีภักดีครับ ก็หลักๆก็จะทัวร์คอนเสิร์ตกับปามี่ฮะแล้วก็มีโตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พวกงานเบื้องหลังอัดเสียง produce อะไรประมาณนี้แล้วก็ ทำพวกเพลงส่งทางอังกฤษ เอ่อพี่เริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่ประมาณอายุสิบ สิบสองถ้าจำไม่ผิดนะนานนานมากแล้วแล้วก็ เอ่อมันได้รางวัลตอนปีสองพัน ตอนนั้น มันเริ่มเล่นมันเหมือนกับว่ามันมันเริ่มเล่นพร้อมกับพร้อมกับ พร้อมกับมีประสบการณ์เชื่อพระเจ้าช่วงนั้นพอดีช่วงอายุสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยคือช่วงนั้นก็เอ่อคุณพ่อเพิ่งเสียแล้วก็กำลังจะขึ้น ขึ้นมสองมั้งรู้สึกแล้วก็ เป็นช่วงที่แบบมันมันเหมือนเริ่มจะเป็นเป็นวัยรุ่น ก็แบบเพื่อนๆก็จะหิ้วกีตาร์โปร่งมาเล่นในห้องอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาเล่นกันช่วงมหนึ่งเนี่ยมันหิ้วมาแล้วเราก็ไปขอเขาเล่นแต่เราเล่นไม่เป็นแล้วก็ให้เขาสอน ก็เล่นไม่เป็นมันก็อ่าเวลามันก็ผ่านไปขึ้นมสองช่วงนั้นอ่ะช่วงปิดเทอมพ่อพ่อเสีย พอขึ้นขึ้นมสองปั๊บก็เริ่มมีอาจารย์มาประกาศตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์วินิตมาประกาศจากแม่ตอนนั้นแม่พี่จะมีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่พันทิพย์ก็เยื้องๆกับโบสถ์พอดีเขามาประกาศแล้วก็ จนแม่พี่เชื่อไปปั๊บตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ค่อยเชื่อดีเท่าไหร่แล้วก็ เหมือนกับ ยังไงแล้วแต่เราก็ไปโบสถ์กับแม่ช่วงแรกจะไม่เชื่อแล้วก็เหมือนมีประสบการณ์ก็แม่ก็บอกว่าอยากก็ได้แล้วก็อธิษฐานขอแล้วก็ลองอันนี้เลยลองอธิษฐานอยากเล่นกีตาร์อยากเล่นกีตาร์เป็น เอ่อก็อธิษฐานขอเล่นกีตาร์ได้แล้วก็บอกว่าถ้าเล่นกีตาร์เป็นจะรับใช้ อ่าอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าติ่งติ่งพระเจ้าไว้หน่อยนึงอะไรเงี้ยหยอดไว้หน่อยนึงแล้วก็พอมาฝึก คราวนี้ก็มีโอกาสได้ฝึกอีกทีหนึ่งก็ไปยืมกีตาร์จากอามา มันช่วงแรกเราไม่เราไม่รู้ตัวนะว่าคำว่า gift เนี่ยมันคืออะไรพอมารู้ทีหลังเมื่อผ่านไปสัก ผ่านไปจนแบบเริ่มเป็นวัยรุ่นนะจนแบบผ่านจากช่วงเวลานั้นแล้วแล้วมามองย้อนกลับไปว่าเรารู้สึกว่าเรา เราซ้อม ไม่ได้เยอะแต่เราเก็ตมันเร็ว มันเหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าให้มามันสติปัญญาคือแบบแป๊บหนึ่งเราได้แล้วจากเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันที่เขาสอนเราเขาไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไปเหมือนอย่างเราอะเขาเล่นเป็นก่อนเรานานเป็นปีเราเล่นแค่สามสี่เดือนเราเล่นได้มากกว่าเขาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จนมันผ่านมาเรื่อยจากจบมสามมาเข้าเรียนสถาปัตย์ตอนนั้นยังหาตัวไม่เจอรู้สึกว่าเออเป็นสถาปนิกมันเท่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเรียนสถาปัตย์ที่เซนต์จอห์นช่วงปวชนะฮะสถาปัตย์แล้วก็ พอเรียนสถาปัตย์ก็ไปเจอกลุ่มพวกวัยรุ่นที่เป็นนักดนตรี แต่ว่าเป็นนักดนตรีที่เริ่ม เริ่มแบบเพื่อนอะไรมันโตกว่าเดิมก็จะเริ่มแบบฟังเพลงเจอถามเฮ้ยฟังเพลงอะไรวะฟังเพลงแนวอะไรเราก็เริ่ม เราฟังเพลงแนวอะไรวะก็เริ่มเริ่มอินมากขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มเริ่ม แบบว่าลงเชิงลึกไปเรื่อยๆพอเริ่มจะจบปีสามแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีใจที่จะจะเรียนสถาปัตย์แล้วไม่อยากเป็นสถาปนิกแล้วอยากเป็นนักดนตรีอาชีพเพราะว่าไปอ่านในนิตยสารรู้สึกตอนนั้นจะเป็น Music Express หรือไงเนี่ยแล้วก็เห็นสัมภาษณ์ว่ามีวงดนตรี Smile Buffalo พี่เต็นกีตาร์ก็ได้จบดนตรีจากศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เราก็เพิ่งรู้ตอนนั้นเองว่าเฮ้ยดนตรีมันเรียนจบปริญญาตรีด้วยวะแล้วก็เลยเฮ้ยอย่างนั้นมันก็น่าจะเป็นอาชีพที่โอเคได้อะไรเงี้ยแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าไม่อยากเป็นสถาปนิกแล้ว อยากเป็นนักดนตรีอาชีพแบบแต่ก็กลัวว่าแม่ก็ถามว่าจบมาทำอะไร จะทำอะไรกินจะมาทำอะไรกินอะไรเงี้ย ก็พอจบปีสามปวชปั๊บก็ ไปเอนทรานซ์แม่ตอนนั้นแม่ยังไม่อยากให้เรียนดนตรีก็ไปเอนทรานซ์สถาปัตย์ มันก็ไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าใจมันไม่มี ในการที่จะทำตรงนี้แล้วก็อยากจะอยากจะเล่นดนตรีตอนนั้นคือซีเรียสมากแล้วนะซ้อมตลอดเวลาอะไรเงี้ยหาหนังสือคือฝึกฝึกเองเรียนรู้เองพอเอ็นเอ็นสถาปัตย์ไม่ติดปั๊บก็ขอแม่มาติวดนตรีหนึ่งปีเต็มเพื่อจะเอนทรานซ์เข้าดนตรีก็มาเริ่มเรียนโน้ตเพิ่งมารู้จักโน้ตดนตรีตรงนั้นแหละมาเรียนกีตาร์คลาสสิกคือปรับทุกอย่างใหม่หมดจากที่ทุกอย่างเรียนรู้มาเอง แล้วก็ไปสอบเข้าก็มาสอบติดที่ศูนย์นันทา พอศูนย์นันทาก็เรียนมาได้ถึงปีสี่ก็มีงานประกวดโอเวอร์ไดรฟ์มา แล้วเราก็เห็นรายชื่อกรรมการ ท่านหนึ่งเด้งขึ้นมาเลยคือพี่โอมชาตรีวงศ์สุวรรณแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าจะชนะนะเพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นไม่ได้นึก นะก็นึกว่าเฮ้ยอยากอยากทำเบื้องหลังรู้สึกว่าอยากจะทำอยากจะอัดเสียงอยากจะเป็นคนที่อยู่ในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเห็นรายชื่อกรรมการเฮ้ยเผื่อเขาจะเห็นแววเราว่าเออก็เลยอธิษฐานพระเจ้าขอสติปัญญาในการที่จะทำ demo ส่ง และสุดท้ายมันก็ไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นชนะเลิศซึ่งก็ก็เกินความคาดหมายพอชนะเลิศปั๊บผ่านไปสักสองสามอาทิตย์พี่โอมก็ติดต่อมาเลย ว่าให้เข้าไปช่วยงานใน อาร์ พี จี ตอนนั้นคือพี่โอมจะเป็นผู้บริหารของ อาร์ พี จี ในแกรมมี่อยู่ อาร์ พี จี Record ก็ ก็ประมาณนั้นนะสุดท้ายก็ได้เข้ามาทำอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็อย่างที่ตัวเองอธิษฐานขอพระเจ้าไว้
มาคล้องแขนชอบชายกระโดดออกมาออกมาเต้นกัน มาทำอะไรให้มันร่าเริง มาทำชีวิตให้มีชีวา
ช่วงนั้นจริงๆพอมันทำเบื้องหลังไปเรื่อยๆก็ อัดเสียงแล้วก็เริ่มทัวร์กับปามี่ตั้งแต่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ ทำเบื้องหลังให้ให้หลายๆคนไอ้มิสเตอร์ทีมให้ปีเตอร์คอปเตอร์ดอลให้แจ็คชวิน เอ่อ รวมทั้งปามี่ด้วยแล้วก็เริ่มมาทำอัลบั้มวงตัวเองก็มีชื่อ Area ห้าสิบเอ็ด ซึ่งไปประกวด มันเป็นวงที่เซตขึ้นมาตอนนั้นเป็นวงที่เซตมาเพื่อประกวดงาน จี บี โอ คือ Global Battle of the Band คือเป็นการประกวดแบบว่าคัดหาวงดนตรีทั่วโลกไปชิงแชมป์โลกที่อังกฤษ ซึ่งก็ ไอ้วงพี่ก็ชนะอีกชนะในไทยแล้วก็ไปชิงที่อังกฤษแต่ว่าไม่ก็ไม่ได้ที่อังกฤษมาเพราะระดับโลกก็จะมีหลายๆ character ไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบ character ของวงเราซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรที่พระเจ้าก็ก็นำทรงนำจริงๆคืออธิษฐานตั้งแต่ก่อนจะประกวดว่าให้จะลงดีไหมเพราะว่าตอนนั้นก็ทำอัลบั้มอยู่ด้วยแล้วก็แต่ที่ค่ายก็อยากให้ลงอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองลงไปแต่งเพลงก็เหมือนเดิมเป็นเป็นเรื่องที่เราขอพระเจ้าประจำคือขอสติปัญญาในการทำงานขอสติปัญญาในการแต่งเพลงขอไอเดียซึ่งบางทีนั่งเฉยๆทำงานแต่พี่ไม่ไม่ค่อยนึกไม่ค่อยออกคือบางทีนึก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 เปิดฟังเพลงก็ พออธิษฐานปั๊บมันจะมันจะได้ทุกที มันจะมาเองอ่ะมันจะมาเองแบบเฮ้ยมันจะนึกขึ้นมาได้แล้วก็มันทุกอย่างมันจะ flow ง่ายกว่าเดิมก็ประมาณนั้นแล้วก็ มาอีกวงหนึ่งก็จะทำเป็นชื่อ Silent Scream ก็ทำกับเบนเกียร์ไนท์ซึ่งเบนเบนก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันก็คุยกันว่าตอนแรกเบนมาเรียนกีตาร์กับพี่แล้วก็ คุยกัน attitude ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันก็เอ้ยเบนก็รู้สึกว่าอยากจะทำอัลบั้มต่อแต่ว่ากับวงเขาเดิมวงเดิมเขาเนี่ยมันเริ่มเริ่มแตกกระสันสั้นเซนแล้วก็เลยแบบเอ้ยรวมวงกันไหมพี่อะไรแบบนี้ก็คุยกันแล้วก็เออ กลายเป็น Silent Scream ออกมาครับ พระเจ้ามีส่วนในแทบจะทุก ทุกอนูของชีวิตเลย ตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านคือพระยาอธิษฐานตลอด คือจะไม่จะฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเพราะว่า โลกเรามันมี เขาเรียกอะไรมันมีขาวกับดำแล้วเราอยู่ตรงกลาง มันมีการต่อสู้แย่งชิงตลอดเวลาทางด้านจิตวิญญาณอยู่ที่บางทีเราไม่รู้หรอกเราขับรถไปเราจะเจออะไร เราไม่ไปชนเขาเขามาชนเราเราจะไปเจออุปสรรคบางอย่างบางทีเราอยู่ตรงนี้เรา เอ่อ ยิ่งเรารับใช้ด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเป้าของ ของของมารเนี่ยในการที่จะจะกลั่นแกล้งหรือจะทำลายเราง่ายอยู่แล้วก็ต้องยิ่งอธิษฐานต้องระวังยิ่งยิ่งการทำงานยิ่งสติปัญญาสติปัญญาบางทีมันแบบ มันมันมาเองไม่ได้ง่ายและยิ่งเรื่องกิฟต์เรื่องพรสวรรค์พูดง่ายๆ พรสวรรค์ก็คือตรงตามคำแล้วก็คือมาจากสวรรค์ฉะนั้นก็ต้องขอยิ่งเวลาพี่ทำเพลง ทั้งเพลงเอ่อเพลงคนอื่นเพลงตัวเองเพลงร้องเพลงบรรเลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขอบางทีก็ลืมนะบางทีก็ลืมแบบว่านั่งทำทำงานแบบด้วยความเคยชินเนี่ยคนเราทำงานอาชีพไปทำงานเคยชิน พอนั่งทำทำเสียเวลาสองชั่วโมงให้มันนึกไม่ออกทำไงทำแล้วแก้อีกแล้วแก้อีกก็ไม่ work เออลืมอธิษฐานนี่หว่าก็อธิษฐานก็คือพระเจ้ามีส่วนในทุกทุกอย่างตั้งแต่เลือกซื้อของอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ยบางทีบางทีแม้แต่ว่ามีอุปกรณ์ที่ที่เราหาไม่ได้อุปกรณ์ที่หายากๆแต่ดันอยากได้อย่างเงี้ย ก็ขอนะก็ขอแล้วมันก็ได้ <laughs> มันก็ได้นะเอออะไรประมาณเนี้ยก็คือ คือถ้าไม่มีพระเจ้าคงอยู่ไม่ได้ เป็นมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสี่ ว่าเออประมาณว่า อะไรนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีความกังวล ของวันนี้อยู่แล้วฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปกังวลถึงวันพรุ่งนี้อีกคือก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์คือบางคนจะแบบกังวลเราเองก็เป็นหลายๆคนก็เป็นคือชอบข้อนี้เพราะรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคริสเตียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากอย่างอื่นคือเป็นคริสเตียนเราไม่โดดเดี่ยว เราไม่ต้องแบบว่าพึ่งแต่ตัวเองไงพระเจ้าบอกมีอะไรพึ่งเรา เพราะพระเจ้ารู้ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้และอะไรที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เราไม่เห็นในโลกนี้ด้วย ก็ฝากไว้กับพระเจ้าแล้วก็ทำวันนี้ให้โอเคก็พอไม่ต้องไปกังวลพรุ่งนี้มากมายแม้ว่าวันนี้ จะเป็นอย่างนี้แม้วันนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย มันต้องอาจจะแบบมันต้องซวยแล้วจากภาษาคนทั่วไปมันต้องซวยแล้ว ก็แทบจะหลายครั้งหรือแทบไม่ทุกครั้งที่มันก็ไม่ซวยนะมันก็เปลี่ยนกลับกลายมาเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ จริงๆการเป็นคริสเตียนบางทีก็ ในในบางมุมก็ไม่ง่าย ในบางมุมก็ไม่ยากเหมือนกันคือมันอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ สังคมหรือว่าครอบครัวที่คุณอยู่แล้วก็ชีวิตการงานที่คุณเป็นอยู่ มันก็มีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมี อุปสรรคหลายๆอย่างที่ ที่ทำให้เราบางทีเราก็ลืมลืมการพึ่งพาพระเจ้าผมก็เป็นก็เป็นเป็นบ่อยด้วยมันก็จะเหมือนกราฟอ่ะเหมือนขึ้นทะเลขึ้นลงตลอดเวลาแต่เราก็อย่างน้อยเราก็อย่าลืม อย่าลืมอย่างน้อยก็มีพระคำไว้สักข้อสองข้อไว้ให้เราระลึก แล้วก็แล้วก็คอยเตือนตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่มีใครเห็นเรา เราอยู่ในโลกนี้โดยที่มีคนเห็นเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีคนที่พร้อมจะช่วยเรา Delivery ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหมือนกันฉะนั้นก็อย่ากลัวครับก็ มีอะไรก็ฝากไว้กับพระองค์แม้บางแม้แม้บางคำอธิษฐานอาจจะไม่ได้ในวันนี้แต่เชื่อเหอะว่าพระองค์จะมีคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเราในอนาคต